รู้คิด รู้ทัน ยับยั้ง Fake News สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนันมงคลโชติพัฒน์ หนูมาจากโรงเรียนสารสาสน์เอกตราชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้กันว่า Fake News คืออะไรค่ะ ข่าวปลอมหรือ Fake News นะคะ ก็คือข่าวที่คนเผยแพร่มีวัตถุประสงค์ ในการบิดเบือนข้อมูล หรือเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นจริงค่ะ ถ้าสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นได้ว่า ข่าวปลอมคือข่าวที่จะมีผลต่อความรู้สึก ดูรุนแรง ดูน่ากลัว เน้นภาพหัวข่าวเพื่อให้เร้าอารมณ์คนดูมากกว่าความเป็นจริง ทำให้คนเข้าไปชม เข้าไปติดตามค่ะ ในการเสพสื่อก่อนเผยแพร่ ให้เราลองคิดดูก่อนว่าถ้าคนคนนั้นเป็นเพื่อนหรือคนใกล้ชิดเรา และถ้าเกิดมี fake news เกี่ยวกับเขาเราจะบอกต่อไหม ลองคิดดูก่อนว่าถ้าเราบอกต่อมันจะเกิดผลอะไรดีกับเรา และเราแค่ทำไปทำไม เราจะทำไปเพื่อให้มี topic ไปคุยกับเพื่อน แต่หนูว่ามันก็ไม่แฟร์นะคะสำหรับคนที่โดนกระทำ จากการรวบรวมข้อมูลเชิงลึกการใช้โซเชียลมีเดียของ DES หรือศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ บางครั้งเราจะพบข่าวที่มีเนื้อหาไม่จริงปรากฏขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ในเชิงผู้ส่งสารเกิดจากคนที่ตั้งใจจะส่งข่าวลวง ให้แพร่กระจายให้คนในสังคมเกิดความเข้าใจผิด ซึ่งลักษณะพวกนี้จะมีการแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เพราะเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วในปัจจุบันทำให้เกิดสมาร์ทโฟน สังคมออนไลน์ เกิดโซเชียลมีเดียขึ้นมา ซึ่งในอดีตข่าวสารที่ได้จะผ่านทางโทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ ในปัจจุบันผู้คนจำนวนมากหันมาใช้ติดตามผ่านโซเชียลมีเดียแทน เพราะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่าย รวดเร็ว สื่อผู้ผลิตจึงต้องมีการปรับตัวหาข้อมูลลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ ก่อนสื่อหลัก เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้รับข่าวสาร ตามเวลาที่เหตุการณ์นั้นๆ เกิดขึ้นจริง ทำให้การตรวจสอบคุณภาพของข่าวนั้นยังน้อยลงไป เกิดการบิดเบือนข้อมูล เสพข้อมูลข่าวสารอย่างไรให้สบายกายสบายใจท่ามกลาง Fake News รู้อะไรไม่เท่ารู้เท่าทันสื่อ เพราะความน่ากลัวของข่าวปลอมหรือ Fake News สามารถสร้างความเข้าใจผิดทั้งกับตัวเราเองและกับผู้อื่นได้นะคะ การรู้เท่าทัน Fake News สามารถพัฒนากระบวนการความคิดของเราและการวิเคราะห์ได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นจากพื้นฐานง่ายๆ ด้วยการลด ละ เลี่ยง คือการแบ่งเวลาจำกัดชั่วโมงในการเสพข้อมูลต่างๆ ก็จะช่วยให้เราได้มีเวลาพิจารณาข้อมูล จะทำให้เรามีศักยภาพในการคิดมากขึ้น วิเคราะห์ได้เยอะขึ้น หากมีเวลาเราควรตรวจสอบข้อมูลจากหลายๆ แหล่ง ก่อนที่จะคอมเมนต์หรือแชร์ออกไป เพราะฉะนั้นเราควร plus delay และเช็คก่อนแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ